ขออนุญาตนะคะเฮีย
ครับ
เฮียใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของเดโก้คันแรกมานานเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
ตอนนี้ก็6 เดือนกว่าแล้ว
แล้วทำไมถึงซื้ออีกคันหนึ่งอะคะเป็นรุ่น2,000 วัตต์
ก็ประหยัดน้ำมันไม่ต้องเติมน้ำมัน ลดมลภาวะที่เป็นพิษอะไรเงี้ย แล้วก็ คือใช้แล้วรู้สึก ขี่ง่าย
ประหยัดน้ำมันไปเยอะไหมคะเฮียในช่วงที่6เดือนที่ใช้รถไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ
เยอะครับ จากที่เติมน้ำมันเดือนนึงเกือบ เป็นพันบาท
อืม
อันนี้ไม่ต้องจ่ายแล้ว
แสดงว่าใช้เยอะจริงๆ
ใช่ ก็ถึงความคุ้มค่าเฮียก็เลยเพิ่มอีกคันหนึ่งถูกไหมคะตรงนี้
ใช่ใช่ ใช่ครับ
<chuckles> ก็เลยเพิ่มมาเป็น2,000วัตต์เลย
เพราะว่า ครับเพราะว่าถ้าซื้อเหมือนกันมันก็ อยากซื้อมันแตกต่างเพราะว่าจริงๆอยากแนะนำให้คนอื่นก็ใช้ด้วยเนาะเพราะว่า ยิ่งยุค ภาวะน้ำมันแพงเนี่ย ใช้รถไฟฟ้าเขายังไม่กล้าใช้เพราะว่าเขากลัวว่าหนึ่งมันจะอะไรหลายๆอย่างอะเพราะขนาดผมไป ที่ร้านมอเตอร์ไซค์ตรง เนี่ยเขาขายอะไหล่มอเตอร์ไซค์เขาเป็นช่างมอเตอร์ไซค์มาก่อนนะ เขาเห็นเขายังบอกเออดีเนี่ย แล้วเขามาดูยาง เออยางก็เนี่ยที่ร้านมีเปลี่ยนเลยเขารีบบอกเลยว่าที่ร้านเขามีเปลี่ยนเลย
อืม
มีรุ่นพวกเนี้ยคือยางเขา โอเคเนาะ
ก็คือมียางทั่วไปใช่ไหมคะตามร้านค้า
คืออะไหล่หาง่ายปกติทั่วไปสามารถใช้กับรถ
ใช่ใช่
อืมอืม
น้ำมันได้ ในบางอย่างอะไรเงี้ย
คือยางเนี่ย
อืม
คือบางรุ่นเขาบอกว่ามันยางมันก็ติดล้อแล้วมันจะเหมือนเขา อีกอย่างนึงเหมือนยางตันไปอะไรเงี้ย เดี๋ยวพูดข้อดีก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอพูดข้อเสียหน่อย
ค่ะได้
ข้อเสียก็คือ รู้สึกว่า ตัวโช้คมันแข็งไปหน่อย
อืม
คือวิ่งถ้าไปเจอหลุมกระโดดตุ้งตึ้งแล้วก็ ขาตั้งเนี่ยมันดีดไง แล้วตกหลุมอะไรเงี้ยนะมันจะดีด ขึ้นมาเนี่ย
ถ้าเป็นตัวลูซิโน่ตัวนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนี้แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ลอง เพราะถนนที่ตากมันอย่างว่านะมันไม่ได้เรียบ
เป็นคอนกรีตส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ นะครับ